And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีวันพฤหัสนะครับเอาลูกชายมาอยู่ด้วยนะครับ จะได้มีเพื่อนคุยจะได้ไม่เหงานะครับ มาดูข่าวสารกันนิดนึงนะครับ วันนี้อัปเดตประจำสัปดาห์นะครับผมมีอะไรสำคัญบ้าง มีอะไรที่เป็นทางการแล้วบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ก่อนเซิร์ฟเปิดนะครับผมปิดปกติก็9โมงเช้านะครับ
ครับ
ถ้าตรงเวลาก็เปิดบ่าย3โมงตรงนะฮะ แต่ปกติก็ไม่ค่อยตรงเวลานะ <laughs> อาจจะไวกว่านั้นหรืออาจจะช้ากว่านั้นนะฮะ บวกลบไปอีก 2 ชั่วโมงแล้วกันนะครับผม แต่ปกติไม่ค่อยช้าหรอกช่วงนี้นะครับ มีข่าวที่สำคัญนะครับ อันนี้บนหน้าเว็บไซต์โคนามินะครับ มีข่าวออกมาเมื่อวาน ซึ่งผมก็โพสต์บนหน้าเพจไปแล้วนะครับผมว่าเดี๋ยววันนี้นะครับจะมี Player of the Week นะครับผมตามปกตินะ เดี๋ยวจะมาเปยให้ดูด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ สรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยเราวิเคราะห์กันว่าจะเป็นใครบ้าง11 ตัวนะครับ รวมถึงวันนี้ EPIC Big Time EPIC ใครบ้างจะมาทีมอะไรแล้วก็ค่าพลังเป็นไปได้จะไปถึงเท่าไหร่นะครับทะลุถึง 110 หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมไม่ถึงหรอกหยอกหยอกหยอกอ่ะข่าวนี้บอกว่าตั้งแต่วันที่
ฮะ
4 พฤษภาคมนะครับจนถึงวันที่ 10 พฤษภาคมนะก็คือพฤหัสหน้านะใช่ไหม
ไม่รู้
พฤหัสหน้านะครับผมจนถึงพฤหัสที่ 10 จะไม่มีการอัพฟอร์มนักเตะหรือว่า Live Update นะครับผมอย่างเช่นฟอร์ม A ฟอร์ม B ฟอร์ม C ฟอร์ม D
ทำไมอ่ะ
A B C D E E นะครับผมว่าถ้าไปดูปฏิทินตามวันหยุดของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับประมาณ 3-4 วันหยุดต่อเนื่องกันนะฮะก็คล้ายๆกับวันสงกรานต์บ้านเรานั่นแหละนะเพราะฉะนั้นนะครับพนักงานก็อาจจะต้องกลับไปหาครอบครัวนะหยุดยาวไปนะครับผม Live Update มันต้องอิงตามฟอร์มปัจจุบันไงก็มันต้องมีทีมงานมานั่งดูว่าตัวไหนทีมไหนฟอร์ม D ฟอร์ม E อะไรเงี้ยนะแล้วยังไงล่ะครับปกติแล้วถ้าเกิดไม่มี Live Update เนี่ยที่ผ่านมาก่อนอันนี้เกมจะให้เป็นฟอร์ม C ทุกคนเพื่อความเท่าเทียมกันฟอร์ม C หมดเลยนะแต่รอบนี้เขาไม่ให้ฟอร์ม C นะเขาบอกว่า condition นักเตะทุกคนนะครับจะอิงตามอัปเดตเรตติ้งที่จะอัปเดตวันนี้เป็นต้นไปก็คือวันที่ 21 นะหมายความว่านักเตะคนไหนฟอร์มอะไรในวันนี้นะในวันนี้เนี่ยที่จะอัปเดต
ก็จะไม่เปลี่ยนเลย
ก็จะไม่เปลี่ยนยาวไปจนถึงนี่เลยฮะ 10 พฤษภาคม 3 สัปดาห์เลย 3 พฤหัสเลยนะครับผม
โห
สมมุติว่าทีมไหนชนะมาก็ได้เปรียบหน่อยนะครับผมอย่างเช่นลิเวอร์พูลชนะมาโชต้ายิงได้ 2 ลูกฟอร์ม A หรือเปล่าโชต้าก็จะฟอร์ม A ไปยุ่นนู่นเลยฮะวันที่ 10 พฤษภาคมเลย ในทางกลับกันทีมไหนที่แพ้อย่างสเปอร์แพ้ <laughs> ลุยทุย 1-6 เนี่ย
ฟอร์มดีฟอร์มดี
แฮร์รี่เคนก็อาจจะแฮร์รี่เคนยิงได้ก็อาจจะไม่
ฟอร์ม ฟอร์มซี
อาจจะฟอร์ม C อย่างเงี้ยนะแต่
แต่ว่าซอนอะฟอร์ม
หรือว่าอาจจะเป็นโกยูริสเนาะยิงโดนยิง 6 ลูกอาจจะเป็นฟอร์ม E ไปเลยนะประมาณนั้นนะครับผมฟอร์ม E มันจะฟอร์มพวกนี้จะมีผลกับความฟิตไม่ฟิตนะเผื่อบางคนไม่รู้นะเผื่อมือใหม่ไม่รู้นะครับอันนี้คือข่าวแรกที่สำคัญซึ่งผมบอกไปบนหน้าเพจเมื่อวานแล้วนะครับผมณเวลาที่เราอัดคลิปตอนนี้นะครับ 10:54 นาทีนะฮะบนหน้าเพจเนี่ยยังไม่ได้บอกนะครับว่า Epic Player จะเป็นแพ็คไหนมานะครับแต่ว่าบน Twitter ของeFootball Official นะครับก็มีอัปเดตมีเคลื่อนไหวแล้วนะครับ Big Time วันนี้จะเป็น
เอซีมิลาน
ป๋าเปาโลนะฮะเปาโลมาลดินี่นะครับผม AC มิลาน Big Time เป็นเปาโลมาลดินี่ค่าพลังตันนะครับผม 98 ยังไม่ได้รวมโบนัสนะ ถ้ารวมโบนัสมีความเป็นไปได้คือ
101
101 นะครับผมลองกดดูแล้วนะตันถึง
รวบ
101 นะครับมาลดินี่นะครับผมส่วนคนที่ 2 นะครับผมเป็นอันเดรียปิโลกลางรับนะครับมีความเป็นไปได้ถึง
99
99 ปิโลร่างนี้เป็นสไตล์อะไร
ฮะตายออสอ่านไม่ออก
Orchestrator นะฮะเป็นตัว Playmaker ตัวทำเกมตอนลึกนะครับแล้วก็อีกคนนึงนะครับผมนี่เป็นตำนานใหม่นะตำนานใหม่ที่เข้าเกมครั้งแรกนะที่ผมบอกในคลิปก่อนหน้านี้นะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงเป็นตำนานใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกมล่าสุดนี่เลยนะครับในคลิปก่อนเนี่ยผมก็
เป็นร่างแรกเลย
ร่างแรกเลยไม่เคยมีในเกมมาก่อนนะครับแต่ว่าชื่อชั้นอาจจะบางคนอาจจะรู้จักหรืออาจจะไม่รู้จักนะครับผมเล่นให้กับ AC มิลานในช่วงประมาณ90ไป90 กลางๆกับ 90 ปลายๆนะครับเล่นให้กับมิลาน 2 ช่วงนะครับแต่จริงตำแหน่งหลักของเขาเนี่ยถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นกองกลางนะครับแต่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะเป็นปีกสูงด้วยไม่ใช่ปีกกองกลางด้วยนะครับ RWF นะครับผมโรเบโตโดนาโดนี่นะฮะ
เล่นปีกซ้ายด้วย
เล่นปีกซ้ายได้ด้วย ตำแหน่งหลักเป็นปีกขวาค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 94รวมโบนัสสูงสุดเป็น
97
97 นะครับได้ 97 ตัวนี้ 97 ตัวนี้ 99 ตัวนี้ 101 นะครับผมโดนาโดนี่สไตล์อะไร
ตายโพฟิงเกอร์
เป็นปีกคลาสสิกเป็นปีกรุ่นเก่าแต่ว่าสไตล์เป็นรุ่นใหม่นะ Prolific Winger นะจริงๆพวก Winger ธรรมชาติเนี่ยมันเพิ่งจะเกิดมาหลังปี 2000 นะว่าแต่ว่านักเตะพวกนี้ส่วนใหญ่เมื่อก่อนก็จะเป็นพวก classic number 10 หรือว่าพวก Creative Playmaker นะปีกสมัยเก่าแต่ตัวนี้เป็นProlific Winger นั่นเองนะครับสามคนนี้นะครับ AC มิลานเดี๋ยวดูก่อนว่าจะ stream เปิดหรือเปล่านะครับถ้าเกิดใครอยากจะเปิดใครอยากจะตามล่าเปาโลมาดินี่นะครับผมก็ทักแชทมาที่เพจได้นะครับอยากจะฝากผีฝากไพ่ฝากไข่ฝากเปิดก็แชทมาที่เพจได้นะครับมาดูอีกข่าวหนึ่งฮะเมื่อวานนี้ก็ทำคลิปไปแล้วนะครับ Player of the Week วันนี้ทำคลิปลงช่องลูกชายไปแล้วลงช่องฟีดไปแล้วนะครับบางคนไปดูคลิปนั้นแล้วนะครับมาสรุปให้ดูอีกแล้วกันว่าเราคาดการณ์กันไว้ใครบ้างนะครับที่จะมาแบบสรุปกระชับกระชับเลยนะฮะประตูเป็น
อืม อะไรครับเนี่ย
เราคิดกันไว้เป็นไม้เมยองนะครับเพราะว่ามิลานชนะ partner เอซีมิลานคงต้องมีสักหนึ่งตัวนะฮะถ้าไม่ใช่ไม้เมยองมานะครับผมก็จะเป็นเตโออนังเดสนะฮะที่โชว์ฟอร์มดีนะครับผมของคนนี้นะครับ แต่คิดว่าเป็นไม้เมยองมาแหละถ้าเมยองมานะครับเอนังเดสเตโอก็คงไม่มานะฮะเพราะว่า1ทีมก็จะมีแค่ตัวเดียวนะครับผมส่วนแบ็คไม่ใช่แบ็คนะมันจะเป็น CB แล้วก็ LBRB นะ DF นี่คือ Defensive นะฮะคือรวมมัดกองหลังเลยนะครับผมมี3คนฝรั่งเศส2โปรตุเกส1โปรตุเกสเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงแล้วนะครับที่จะเป็นนิโคลัสเปเป้นะครับก็ที่ปอประมุกนะตอน
เปเป้
ปอโต้ชนะแล้วก็เรตติ้งดีนะครับผมถึงแม้ว่าจะทำประตูไม่ได้ก็ตามนะครับส่วนฝรั่งเศสอีก2คนนะครับก็อย่างที่บอกไปถ้าเตโอ ไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นเมยองตัวนี้ก็จะเป็นเอโดโดคามาวิงกานะครับผมคามาวิงกา
เล่นแบ็กซ้าย
โดนอัลเช่จับไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายจำเป็นนะครับผมก็ วันนั้นเล่นแบ็กซ้ายนะครับมาดริดชนะนะฮะคามาวิงก้าก็เรตติ้งอาจจะไม่สูงมากนะถ้าเทียบกับอาเซนซิโอนะอาเซนซิโอเนี่ยผมก็แปะไว้เหมือนกันนะแต่อาเซนซิโอวันนั้นเนี่ยยืนปีกสูงนะครับแต่ว่าเขาทำประตูได้แล้วก็เรตติ้งสูงกว่าคามาวิงก้านะแต่ว่าความหลากหลายน่าจะเป็นคามาวิงก้ามากกว่าเพราะว่ามาดริดก็มาได้แค่ตัวเดียวเหมือนกัน1ทีมก็มาได้1ตัวนะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นไฟนันโตเลสเพราะว่าบาซ่าก็ชนะเราก็ปักไว้ที่ไฟนันโตเลสนะครับผมก็เรตติ้งสูงแล้วก็ทำประตูได้นะครับผมส่วน DF อีกคนนึงนะกองกลางกองหลังอีกคนนึงนะครับเป็นแบ็คขวาจากกาลาตาสลายนะครับผมซาซาโบอี้นะฮะ
โบอี้ โบอี้ โบอี้
กาลาตาสลายเสมอนะแต่ว่าเรตติ้งดีแล้วก็ปกติกองหลังที่เติมขึ้นไปประตูได้ก็มีโอกาสสูงนะครับผมก็เป็นซาซาโบอี้แต่ว่าอาจจะเป็น3ดาว4ดาวนะพวกนี้นะโอเคนะแถวบนเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับคือถ้าไม้เมยองมาถูกนะครับตัวอื่นที่เหลือก็น่าจะมีความอาจต้องมาบ้างแหละมีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับแต่พวกเนี้ยมีความมั่นใจมากนะครับประมาณ
โบอี้ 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 เป็นไปได้
90% นะครับผมตัวแรก MF เกาหลีใต้นะครับผมก็เป็นลีคังอินนะครับผมจากเรียวมายอก้าชนะนะครับผม
คิมลี คิลี คิลี
ยิงได้2ลูกด้วยนะครับเรตติ้งดีนะฮะส่วน FW ตรงนี้บางคนอาจจะคิดว่าเป็น
เฟเรียล
ราฟาเอลเลอาของมิลานมันมาได้แค่1นะครับถ้าตรงนี้เป็นเลอาตรงนี้จะไม่ใช่เมยองตรงนี้จะไม่ใช่เตโอเอร์นันเดสนะครับผมประตูก็จะเป็นคนอื่นอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอยู่ในลีกเอิงมั้งนะแต่
โยโกโชตา
ผมคิดว่าเกมน่าจะให้ลิเวอร์พูลนะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้ติดพยาวิกพักหนึ่งแล้วเนาะก็น่าจะให้โชต้ามานะ
แมนยูเหมือนกันนะ แมนยู
โชต้าเนี่ยทำได้2ประตูนะครับก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นแล้วยืนสูงด้วย FW นะก็มีโอกาสสูงที่เป็นเดียโก้โชต้านะครับผมส่วนแมนยูแมนซิตี้พูดก่อนไหนๆถึงพูดแมนยูแล้วแมนยูแมนซิตี้สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเล่นบอลถ้วยนะครับปกติเกมก็ไม่ได้เอาบอลถ้วยมาแต่นานๆครั้งจะเอามานะเหมือนคาเซมิโร่ที่ทำร่างเงี้ยนั่นคือคาเซมิโร่จากบอลถ้วยนะลีกครับหรือเอฟครับนี่แหละนะที่ทำประตูได้นะครับก็เคยมีมาเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นไปได้เป็นแมนซิตี้แต่ถ้าเป็นแมนซิตี้มันจะเป็นริยาดมาเลสแต่ว่ามาเลสเนี่ยสัญชาติแอลจีเรียไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นบอลถ้วยไม่น่าจะมีซิตี้ไม่น่าจะมีนะครับผมแล้ว FW อิตาลีตัวนี้นะครับผมก็เป็น super sub ลงไปยิงนาทีบาปให้กับนาโปลีนะฮะบิ๊กแมตช์เกาโชนะครับนาโปลี
เจอยูตุส
กับยูเวนตุสนะครับผมก็ชิงจ่าฝูงกันใช่ป่ะเป็นลาสปาโดนี่นะครับผม
ยูตุส ล้านบาท
ตัวนี้อาจจะเป็น4ดาวหรือ5ดาวไม่รู้เหมือนกันว่าเกมจะอัพเป็นอะไรนะครับผมแต่ในเกมตำแหน่งหลักมันจะเป็น
หรือสามดาว น่าเป็นสี่ดาวแหละ
SS เนาะหน้าต่ำนะครับส่วน SW เนเธอร์แลนด์อีกคนนึงนะครับผมปักไว้ที่ไมไม่ใช่ลุคเดยองนะครับผมอดีตกองหน้าของบาร์เซโลนานะครับตอนนี้เล่นให้กับ PSV ใช่ป่ะทำประตูได้2ประตูนะครับเรตติ้งสูงมาก9กว่าเลยนะครับผมตัวนี้ฮะนิวคาสเซิลยังไงก็ต้องมานะครับเนื่องจากมันไม่มีสวีเดนก็คือ
เมา
อเล็กซานเดอร์อีซักนะครับอีซักไม่มีนะฮะสวีเดนไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอีกคนหนึ่งจาคอบเมอร์ฟี่ฮะยิง2ลูกกดสวยๆถล่มสเปอร์ไป
อิซัก
6-1 นะครับอันนี้ชัวร์ 99.99% นะจะไม่ขอ 100% แล้วกัน <laughs> เพื่อจะคดีพลิกอีกคนนึงนะครับผมกลับไปที่ซีรีอาครับอินเตอร์มิลานงูใหญ่อินเตอร์มิลานเอซีมิลานชนะหมดนะครับผูมแล้วลูกากูพี่ตู้เย็นนะครับกดได้2ลูกเรตติ้งสูงนะครับผมก็เบลเยียมแหละก็คงเป็นตู้เย็นนะครับผมไอ้พวกเนี้ยอาทิตย์มีความมั่นใจเลยนะแบบเป๊ะๆแบบ
ลูกาก
99% นะฮะนี่ฮะตัวนี้นะครับผมลัสปาโดนี่เมอร์ฟี่ลูกากูลีคังอินตัวเนี้ย4ตัวเนี้ยเพราะว่า 99% นะครับส่วนลุคเดยองน่าจะประมาณ 90% โชต้าประมาณ 80% นะที่เหลือเนี่ยประมาณ 60-70% นะฮะมั่วไปแล้วครับตอนนี้
อะไรเนี่ย
มั่วไปแล้วครับขีดมั่วไป
โอ้โหเละเทะเลย
เละเทะแล้วครับผมอ่ะอารมณ์ประมาณนี้แหละครับผมข่าวสำคัญวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเกมเปิดประมาณบ่าย 3ถ้าไม่เลื่อนนะครับผมถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมบนหน้าเว็บเดี๋ยวก็จะมาบอกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง
ไปที่แค่แบบ
bomzaghi4 นะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องกี channel ช่องลูกชายด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วครับบ๊ายบายเละ